สวัสดีเจ้ากุขุน มาปะกันแฮมแล้ว นี่กุขุนดอกแรกแหกหมานเจ้าเห็ดผึ้งหวาน โอ้โหมาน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  งามเจ้าพ่อกะอ่อนๆเลย นี่เห็นดอกเจ้าไอ้ยะตุมุเลย นี่ ป้าตอนนี้เจ้า เห็ดผึ้งหวาน ปาด ดอกยังใหญ่เลยกุคน น่ะน่ะน่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 เก็บเลยเจ้าเก็บเลย โอ้โห นี่กูคนพระตอนนี้แหมดอกเจ้า โห ตุ้ยขนาด ตุมุเลยนะ งาม โอ้โหงามแต่งามว่ะ ผึ้งขาลายเจ้า สามดอก ยังงามอยู่น่ะ โอ้โห ขาวๆเลย เดี๋ยวมาตัดขากันเจ้าอันนี้ ขาลาย งามเจ้า บ่มีหนอน เห็ดผึ้งขาลาย ผึ้งเกาลัดเจ้า โบเลยเจ้า มันบ่งามเจ้าเราก็ตัดออก มันโดนแทะ น่าจะกุจีเจ้า แต่บ่มีหนอน น่ะ ได้มาอีเจ้า ติดเหลือง งามแล้วเจ้าบ่มีหนอน มันติดเหลืองเจ้าติดเหลืองเฮาก็ตัดออก งามเจ้า ดอกนี้เจ้าตุ้ยเลย ขาวขาว แน่นขนาดเจ้า งามเจ้า เดี๋ยวไปล้างก็สะอาด ขูดจะอี้เฮ็ดบะจ้ำ งามเหมือนเดิมเจ้า นะ